สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาลุยกันต่อนะครับกับวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลานะครับ พุทธาภิเษกนะถึง 9 วาระกันเลยทีเดียวครับ กับรุ่นนี้ครับบอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับ บอกเลยว่าห้ามพลาดกับปลดหนี้ชนะจนรวยล้านล้านล้านครับ วันนี้มาแบ่งปันครับนะรายการนี้จะเป็นลุ้นถึง 4 พิมพ์เลยนะครับ จะมีหลังพระธาตุหลังยันนะครับ แล้วก็มีพิมพ์จอบนะฮะเป็นเตารีดนะครับ เตารีดแล้วก็พระรอดโทษทีพี่นะครับ เตารีดพระรอดแล้วก็เป็นพิมพ์เปิดโลกนะครับ เป็นแบบกลมนะครับ เดี๋ยววันนี้ครับมาเปิดให้พี่ได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยวผมอัปเดตนะฮะรายการที่นะครับขึ้นไว้หน่อยครับ ว่ายังพอมีลุ้นเลขอะไรกันบ้างนะครับนี่ฮะขึ้นมาเลยนะครับ นะสำหรับท่านใดที่ไม่ลุ้นนะครับ ก็สามารถชม EP นี้ได้นะครับ ส่วนลุ้นนะครับน้องแยกไว้ให้เรียบร้อยเลยครับนะลังนี้ก็กลายเป็นลังที่เปิดนะครับ1ลังและก็ลังลุ้นอีก1ลังครับนะเขียนเลขไว้ให้พี่เรียบร้อยกันแล้วครับนะมี1ถึง100ใช่ไหมครับนะตอนนี้อัปเดตไว้แล้วนะว่ามีถึงเลขอะไรกันบ้างนะครับ เลขอะไรออกไปแล้วบ้างนะครับ มารับชมไปพร้อมๆกันครับ วันนี้ครับมาเปิดกันเหมือนเดิมครับนะเปิดขึ้นอยู่กับราคาครับ แต่ไม่ต่างกับรายการเป็นลุ้นไปเปิดเองครับ ส่วนท่านใดสนใจลุ้นนะครับลุ้นเพียงผมเปิดเป็นคู่ครับ นะลุ้นผมขอเปิดเป็นคู่ครับคู่ละ250 บาทนะครับนะตกแล้วเหลือลุ้นละ100เองนะครับนะ มาครับ มาลุยกันพี่นะจาก EP กันวันนี้ครับขออนุญาตเปิดกันต่อครับ รายการนี้เปิดกันมาครับ เป็นเนื้อน้ำตาลดินแร่ฝังพลอยนะฮะ โคตรรวยนะ รู้สึกว่าจะไม่ซ้ำกับรอบแล้วนะ จะไม่ค่อยซ้ำกับรายการรอบก่อนหน้านี้นะพี่นะที่แต่รุ่นเป็นซีรีส์เดียวกันครับเลขคนเบอร์73แต่คนละรายการนะครับ รายการของรังนี้จะเป็นรุ่น4พิมพ์นะครับนะองค์นี้เอาไปครับ150 บาทนะฮะองค์ไหน150 บาทนะครับ สามารถจับคู่ได้เลย250นะครับ ส่วนองค์ไหน200สามารถจับคู่ได้350นะครับ200จะเป็นเฉพาะแบบกลมนะครับ แบบกลมนะฮะตอนนี้ตามหากันเยอะเลยนะฮะแบบกลมนะ แป๊บนะครับ รายการที่2เปิดออกมาเป็นพิมพ์พระรอดครับนี่ฮะพิมพ์พระรอดนะครับ เป็นเนื้อก้นคกมหามวลสารบ้านเชียงครับเลขโค้ดเบอร์มันได้72ครับ นี่ฮะ พิมพ์พระรอดเนื้อก้นคกบ้านเชียงครับมหามวลสารบ้านเชียงครับนะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับ รายการที่3นะครับเปิดให้15รายการเหมือนเดิมนะครับ รายการนี้เปิดมาพิมพ์พระรอดนะครับ เลขโค้ดเบอร์นะครับ514ครับ เลขโค้ดเบอร์514ครับเป็นเนื้อน้ำตาลดินแร่ฝังพลอยครับนี่ฮะองค์ละ150 บาทนะครับ คู่ละ250นะฮะ นะฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่3นะครับองค์ละ150นะครับคู่ละ200เอางี้ถ้าพิมพ์พระรอดผมให้คู่ละ200แล้วกันนะครับถ้าพิมพ์พระรอดผมให้คู่ละ200แล้วกันพิเศษให้นะ ต่อมาพิมพ์ใหญ่ครับพิมพ์เตารีดนะเตารีดเหมือนเดิมพี่คู่ละ250นะครับเลขโค้ดเบอร์นะครับหมายเลข144ป่ะฮะ นี่ฮะ นะฮะรายการนี้เป็นก้นคกมหาบ้านเชียงครับ นี่ครับเอาไปพี่ชาย150 บาทนะครับ จับคู่250นะพิมพ์ใหญ่นะพิมพ์เตารีดนะครับต่อมาครับรายการที่5ครับ รายการที่5โอ้โหรายการที่สวยเลยนะครับคุกทองยอดพระธาตุครับเนื้ออิฐพระธาตุพนมพี่ นะฮะเนื้ออิฐพระธาตุพนมนะครับ สวยๆเลยครับรายการที่5เนื้ออิฐพระธาตุพนมนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่6ครับ รายการที่6รายการนี้เนื้อว่านนะครับ เนื้อเทาว่าน108นะครับ ชนิดคุกผลลบยันครับ พิมพ์ตอรี่หลังยันโค้ดเฮงดีครับเลขโค้ดเบอร์183ครับโค้ดเฮงดีครับรายการนี้ครับ รายการที่6นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการที่8รายการที่8เนื้อผงหยกแร่เหล็กไหลครับนะแร่เหล็กไหลดำครับเนื้อผงหยกเลขโค้ดเบอร์520ครับนี่ฮะ นะครับแร่เหล็กไหลดำนะครับเนื้อผงหยกนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับรายการที่8 <coughs> รายการที่8พิมพ์พระรอดครับองค์ละ150 บาทนะครับเลขโค้ดเบอร์334นะครับโค้ดทองนะครับเลขโค้ดเบอร์334โค้ดทองครับ นี่ฮะ พิมพ์พระรอดนะครับเอาไปคู่ละ200นะครับองค์เดียว150นะฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่9รายการที่9ครับรายการนี้เนื้อผงหยดจีวรหลวงปู่ถินหลวงปู่ศิลาครับนะติดจีวรหลวงปู่ถินหลวงปู่ศิลาครับเลขโค้ดเบอร์556 552หรือ556นะพี่นะครับ ต่อโค้ดศิลาทองครับนะเอาไปพี่ชาย150 บาทจับคู่25นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปรายการที่10ครับ รายการที่10เปิดมาเป็นพิมพ์พระรอดครับ เนื้อก้นคกมหามวลสารบ้านเชียงเลขโค้ดเบอร์นะครับหมายเลข2หลักหรือเปล่า นี่ฮะ นี่ฮะ เนื้อก้นคกมหามวลสารบ้านเชียงครับรายการที่10นะครับคู่ละ200 บาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่11ฮะ รายการที่เปิดมาเป็นแบบกลมครับพิมพ์เปิดโลกครับ นะครับพิมพ์เปิดโลกนะครับนี่สวยๆเลย นี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์53ครับโค้ดศิลาครับรายการนี้200 บาทนะครับ200 บาทนะครับรายการที่11นะครับ ต่อมารายการที่12เป็นพิมพ์พระรอดครับ12เป็นพิมพ์พระรอดนะครับโค้ดศิลาครับเลขโค้ดเบอร์262286ป่ะพี่นะครับ206กับ286นะพี่ นะฮะมหามวลสารบ้านเชียงครับนี่ รายการที่12นะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปครับรายการที่13นะครับแต่ท้ายคลิปเดี๋ยวขึ้นนะฮะอัปเดตรายการรุ่นมาให้ด้วยนะครับว่ามีเหลือเลขอะไรบ้างนะครับรายการนี้ครับเนื้อเทาผงกฐินปู่สวงปู่หลวงปู่ ศิลาบ้านเชียงครับ นะครับโค้ดรวยพี่ชายเลขโค้ดเบอร์227ครับ200 บาทนะครับ นี่ฮะปู่สวงคุกเล่บ้านเชียงครับ นะครับ200 บาทจับคู่350 บาทได้เลยนะฮะ ต่อมารายการที่14ฮะ รายการที่4เปิดมาเป็นพิมพ์พระรอดครับเป็นเนื้อน้ำตาลดินแร่ฝังพลอยครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลข295ครับโค้ดรวยครับพี่นะเอาไป150 บาทจับคู่200พอพี่นะครับพิมพ์พระรอดนะครับ ต่อมาครับองค์สุดท้ายครับ EP ที่นะฮะเปิดครั้งที่2นะครับเดี๋ยวขึ้นอัปเดตไว้ให้ว่ามีเลขอะไรกันบ้างนี่ครับ นี่ฮะมาครับรายการที่15ครับองค์นี้นะครับเนื้อผงชมพูนุชนะครับโรยนะโรยมวลสารหลวงปู่ทิมนะครับโรยเกสา108 ชนิดครับโคตรรวยครับพี่นะครับเลขโค้ดเบอร์430ครับ นี่ฮะรายการที่15นะครับ สำหรับนี้ครับมีแบ่งปัน15รายการนะครับ ชอบถูกใจรายการไหนแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับนี้กราบขอบพระคุณที่พี่ท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ อัปเดตไว้ในหลัง EP นี้นะครับนะ